อ่ะโอเค สวัสดีค่ะ นักศึกษาทั้งหลายนะคะ วันนี้อาจารย์นิ่มก็จะมาแบบว่า introduction โปรแกรมตัดต่อที่ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ ปกติเราจะใช้ Premiere ใช่ไหมใช้โปรแกรม ไฮโซ อะไรแล้วแต่ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าโอเคแล้วเราต้องดูที่สเกลนะคะของงานที่เราจะใช้งานสมมติว่าตัวอย่างตัวเนี้ยเอ่อ Wondershare Filmora นะคะ ก็หลายคนอาจจะเคยใช้ในมือถือมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากจะมากนะคะ ใช้ง่ายแล้วก็มีพวกอุปกรณ์สำเร็จรูปเยอะแยะมากมาย ก็คือว่าโอเค ถ้าเกิดคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์ vlogger นะคะ ตัวนี้เหมาะมากเพราะว่ามันเร็ว แล้วก็จะมีพวก plug-in อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ มีฟรีพวกเอฟเฟกต่างๆ ที่คุณสามารถนำดาวน์โหลดเข้ามาใช้ได้งานได้เลย คราวนี้มันจะมี สองเวอร์ชันนะคะ มี free version โอเคแหละจะติดลายน้ำ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า คุณยังไม่ได้จริงจังเลยมาก แค่อยากลอง test ดูก่อน อันนั้นก็ใช้ตัว trial ก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเต็ม ถ้าเกิดเทียบราคานะคะกับพวกกลุ่ม Adobe อันนี้ถูกกว่าเยอะ มันก็แบบว่าเดี๋ยวครูค่อยมาพูดกันถึงเรื่องราคาอีกทีนะคะ เวลาเปิดโปรแกรมมานะ หน้าตามันก็จะเหมือนโปรแกรมออกแบบตัวอื่นๆ ใช่ไหมอย่างที่เห็นก็แบบ เฮ้ย มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วการตัดต่อเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเวลาใช่ไหมโอเค มันอาจจะมี ความยากลำบากเล็กน้อยคือว่าโอเคเราเราเป็นพวกสายบางคนอาจโอเคอ่ะบางคนอาจจะเป็นความพื้นความรู้พื้นฐานอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อไม่มีปัญหาดีดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะยังไม่ค่อยชินนักใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะขอแนะนำว่าโอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นตัวหนึ่งนะคะในโปรแกรมตัดต่อหลายๆอัน ซึ่งแบบเออมีโปรแกรมสำเร็จรูปอะไรเยอะมากอะไรเงี้ยเออคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นกราฟิกสายแบบนิ่งๆ printing อะไรเงี้ยคุณอาจจะงงเล็กน้อยมาเจอหน้าจอแบบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยปวดหัวไปหมดอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่าพื้นฐานเหมือนกันหมดละค่ะโปรแกรมตัดต่อก็คือว่ามันจะมีตรงนี้ นะตรงเนี้ยตรงกลางด้านล่างสุดเนี่ยเขาเรียก timeline นะโดยส่วนมากเขาเรียก timeline ก็คือเอ่อเป็นลักษณะจะว่าเป็น layer ที่แบบว่าจะว่าเป็น layer ก็ได้เหมือนกันนะนะแต่เป็นลักษณะ layer ที่จะแยกเรื่องเสียงกับวิดีโอเข้าไปกันนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะก็คือว่าเราจะลากวิดีโอลงมานี้ลาก track เสียงลงมานี้แล้วก็ตัดช่วงเวลาปังปังปังแล้วเรา export อีกทีหนึ่งถูกไหมอืมแน่นอนในการทำพวก motion graphic นะไม่ว่าตัดต่อวิดีโอทำหนังทำอะไรงี้ใช่ไหมมันจะมี สอง กระบวนการมันมีหลายกระบวนการเอาจริงๆอ่ะแต่ว่ากระบวนการแรกก็คือแน่นอนต้องไปถ่ายทำมาก่อนใช่ไหมกระบวนการสองคือตัดต่อใช่ไหมคะอ่าในการตัดต่อก็อาจจะเป็นลักษณะว่าโอเคละทำ color grading ทำเรื่องสีทำเรื่องอะไรต่างๆ หรือว่าอาจจะไปใช้ After Effects อ่าใส่พวกเอฟเฟกต่างๆ ใช่ไหมเข้ามาร่วมด้วย หรือว่าอาจจะในกรณีนี้ก็คือว่าเราจะทำลักษณะของตัดต่อวิดีโอง่ายๆก่อนนะคะ เป็น introduction คราวนี้ปกติแล้วนะ ตัวนี้จะง่ายมากกว่า Premiere เยอะ แล้วก็ตัวอื่นๆนะ เพราะอย่างที่บอกมันจะเป็น โปรแกรมคือถ้าพูดถึงความสมบูรณ์พร้อมหรือความในระดับ professional มันก็อาจจะไม่ได้แบบโปรขนาดนั้น แต่อย่างที่บอกถ้าระดับถ้าเราอยากเป็นยูทูบเบอร์นะ อันนี้หรือว่าอยากจะเป็นแบบบล็อกเกอร์อะไรเงี้ยตัวนี้ก็ค่อนข้างเพียงพอนะสำหรับอุปกรณ์ที่น่าสนใจที่น่าสนใจคืออย่างที่บอกมันมีตัวพวกแบบอุปกรณ์สำเร็จรูปเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณต้องการทำงานเร็วบางทีแบบเนาะคนตัดต่อชีวิตคนตัดต่อนะคะ มันก็ต้องทำเร็วๆใช่ป่ะถ้าเกิดคุณไปทำอะไรช้ามันงานไม่เสร็จมันก็ลำบากใช่ไหมคะโอเค เรามาเริ่มดูกันนะคะ ก็จะสังเกตว่าหน้าจอตรงเนี้ยอ่ามีอะไรเยอะแยะมากมาย คุณอาจจะเหมือนเมื่อกี้บอกไปแล้วไทม์ไลน์เป็นเรื่องการจัดการของเวลานะ เช่นเราจะหยอดวิดีโอเข้าไปในนี้ก็ได้จะตัดในนี้ก็ได้ตามเวลานะ มันจะมีเวลาควบคุมนี่แหละคือสิ่งที่ต่างกับพวกโปรแกรมอื่นๆของพวกสาย Adobe หรืออะไรเงี้ยอืมแต่นี่มันแบบค่อนข้างง่าย simple เห็นตัวนี้ไหมเห็นเรื่องของตัวอะไรล่ะ ตัวกรรไกรไหมนั่นแหละ ถ้าเกิดกดกรรไกรคือจะตัดเวลาช่วงนั้นใช่ไหมคุณเห็น waveform หรือเส้นเสียงข้างล่างไหมนั่นคือเสียงนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถจะทำการแบบว่าเอ่อ unlink เสียงก็ได้ หรือว่าจะทำการแบบว่านะคะ จะให้อยู่ไปในวิดีโอก็ได้ คือมันมีลักษณะการถ่ายทำวิดีโอหลายแบบนะ เป็นลักษณะการถ่ายทำแบบว่าหนึ่งวิดีโออันนึงใช่ไหมอ่า แล้วก็ถ่ายทำเสียงแยกใช่ไหมคะ แต่ปกติในกล้องหลาย ๆ อันเนี่ย บางทีมันก็เราก็บันทึกเสียงไปได้ได้ด้วยเลยอย่างเงี้ย อย่างพวก mirrorless ดี เอส แอล อาร์ ใช่ไหม Micro Four Thirds อะไรพวกนี้บางทีเสียงมันโอเคละ เราก็สามารถ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ไมค์แบบนะ Samsonite หรือไฟ wireless อะไรเงี้ยบางทีแบบเราก็อยากจะมาแบบอัดเสียงซ้ำซ้อนอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปอันนั้น ก็สามารถแบบ unlink เสียงกับตัวนี้ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ delete ตัวเสียงบนไปแล้วก็เอาเสียงอีกอันมาทาบใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเสียงคุณดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรก็คือว่าใช้ไปเลยนะ ไม่มีปัญหา อันนั้นต้องใช้ไมค์ว่าไป ก็สังเกตก่อนว่าในลักษณะของตัวนี้นะคะ มันจะมีอะไรมีส่วนแยกสองอันใช่ไหมมีส่วนวิดีโอ มีส่วนเสียงนะ ถ้าขึ้นขึ้นขึ้นไปอีก ถ้าเกิดใส่ลายวิดีโอมันก็จะแบบมีองค์ประกอบเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่ะว่าไปมีหลาย layer อย่างที่บอกใส่เสียงใส่อะไรเพิ่มเติมได้เยอะแยะมากมายในแต่ละช่อง อันนี้ก็คือหนึ่ง layer เหมือนอย่างนั้นก็ได้ถ้าจะเทียบนะอืมครูขอเทียบเป็น layer แล้วกัน เราฟังแล้วอาจจะไม่งง ถึงแม้มันจะเป็นคนละค่ายคนละตระกูลนะอ่ะส่วนตัวข้างบนทั้งสองใช่ไหมอ่ะอันนั้นก็จะเป็นแบบว่าขึ้นไปก็ว่าไปใช่ไหมคะ ส่วนตัวที่ข้างล่างลงมาก็เหมือนกันใส่เพลงอ่ะสังเกตนะคะ สัญลักษณ์ถ้าเป็นเพลงอันนี้เป็น audio ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะเหมือนวิดีโอก็คือวิดีโอจบนะคะ ซึ่งเราก็สามารถใส่หยอดไปเรื่อยๆเลยนะในที่นี้โดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องเริ่มต้นเลยปกติเปิดไฟล์มามันจะไม่มีอะไรเลยค่ะนะคะมันจะไม่เป็นหน้าต่างอันนี้นะโอเค สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องหยอดมาที่ตัว media ก่อน ก็คือจะเป็นเหมือนกับมันจะเป็นสถานที่พักไฟล์ทั้งหมดของคุณเก็บรวบรวมไว้ก่อน คุณอาจจะยังไม่ใช้ก็ได้นะ คุณก็หยอดลงมาเลยลากดึงลากดึงมาเลยก็ได้จากโฟลเดอร์ของคุณเข้ามาในต่างนี้ หรือคุณจะ Import เข้ามาใน media ก็ได้นะคะ ลากดึงมาในที่นี้คุณก็จะมีแบบทั้งเป็นกราฟิกโง่ๆหนึ่งอันนะคะ เป็นอันนี้เป็น JPEG นะ เข้าใจว่าอย่างนั้น JPEG มั้งมั้ง <laughs> แล้วก็จะมีแบบวิดีโอหนึ่งอันนะคะ นี่นะคะ นะถามว่าใคร สุดหล่อนี่คือใคร พี่ชายครูเอง ตื้อๆนะคะ ขอโปรโมทช่องเมาล็อกเทียนะคะ ใครสนใจคริปโตเคอเรนซีนะคะ เอ็กซ์ อาร์ พี Army ก็สามารถติดตามช่องได้นะคะ อยู่ใน YouTube ค่ะ นิ่มโปรดักชั่นค่ะ <laughs> ตัดต่อแบบกากๆนิดหนึ่ง แต่ว่าเอาแบบเร็วไง เร็ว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 นะจ๊ะ ใครสนใจเรื่องการลงทุนไปดูช่องพี่ชายครูได้แอบโปรโมทเล็กๆนะคะ ไม่ใช่เล็กกันมั้งตรงๆเลย ตื้อ โอเค ต่อไปนะคะ ลากทุกอย่างลง media เสร็จเรียบร้อยเลยใช่ไหมเอาง่ายสุดเลย เราก็เอาตัว การอย่างนี้ เราก็ลากวิดีโอลงมาก็ได้นะคะ สมมุติเราไม่ชอบตัววิดีโอนี่เราลบไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวครูจะลบให้ดู ติ้ง จะลบทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ ลบความทรงจำที่มีต่อเธอ ตึงนะคะ ปกติจะโล่งอย่างนี้ ถูกไหมอืม คราวนี้ปกติแล้วเนี่ยที่มันน่าสนใจคืออย่างนี้ คุณจะลากวิดีโอลงมาเลยก็ได้นะ มันก็จะแบบเออถาม คือเรื่องตรงนี้คือเรื่องจากตัววิดีโอที่อัดมากับตัวที่ setting ของค่าโปรเจกต์ไม่ตรงกันเรื่องของ frame rate นะคะ ถ้าตัว media น่ะ อ่า นะ มันจะเป็น set frame นะคะ ที่ ยี่สิบสาม อันนี้ครูขอพูดเรื่องของรวมๆไปก่อนนะ เดี๋ยวครูจะมาเจาะ โอเค เฟรมคืออะไร ต้องใช้เฟรมเท่าไหร่ตอนอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่เกิดทำ YouTube โดยส่วนมากแล้วก็จะประมาณด้านขวา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เอ่อ ร้อย ขอโทษที พันเก้า เอ่อ พันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ พันแปดสิบ นะคะ สามสิบ เอฟ พี เอส คืออะไร frame per second ก็คือ สามสิบ เฟรมในหนึ่งอะไรเอ่ย ในหนึ่ง อ่า วินาที ถูกไหมอ่า เปลี่ยนไปอย่างนี้ละกัน มันจะได้แบบนะ ไปตาม YouTube นะคะ ก็สังเกตมาแล้ว waveform เสียงค่ะ เสียง เสียงมาแล้ว อันนี้ ถ้าเกิดคุณมีไมโครโฟนดี ข้อดีก็คือคุณไม่ต้องไปนั่งแบบอัดทับ อัดเสียงทับอะไรเงี้ย มันจะลำบากนะคะ คือต้องพยายามอย่างนี้ ต้องขอบอกนิดหนึ่งเรื่องของไมโครโฟนเสียงหรือการอัดตัดต่ออะไรก็แล้ว แต่คุณต้องเลือกอุปกรณ์ที่มันเหมาะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่า คุณไปแบบ เอ่อ ยังไงล่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบว่าอย่างอย่างเงี้ย จะเป็น caster นะคะ หรือว่าอาจจะแบบสอนอยู่ในห้องไมค์ที่แบบอย่างเงี้ย เป็นลักษณะติดกับคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยก็โอเคนะ จะใช้ไมค์ลอยไมค์ wireless หรืออะไรก็ดูตาม budget ไปอะไรอย่างเงี้ย ใช้มัน หรือบางทีแบบ ไอ้พวกแบบอะไรล่ะ ไมโครโฟนที่ไว้ติดกับพวก ดี เอส แอล อาร์ มันก็จะแบบหนึ่งใช่ไหมอ่าก็ดูการใช้งานว่าคุณเหมาะกับแบบไหน เดี๋ยวก็ค่อยเดี๋ยวจะไปรีวิวอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะ อันนี้สนุกสนาน คราวนี้ข้อที่มันมากของตัวนี่นะอ่าถ้าคุณใช้ตัวเต็มนะ สิ่งที่มันมากคือ โอเค มันจะมี audio ก็คือเพลงประกอบค่ะ นิ่ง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 เป็นเพลง คืองี้ ถ้าคุณไม่จ่ายนะ เออ ขอเตือนไว้นิดนึง ถ้าคุณไม่จ่ายเวอร์ชันเต็ม แล้วคุณสมมติคุณเอาเวอร์ชัน trial ไปอัปโหลดใช่ไหมอ่า เพลงพวกนี้บางทีมันติดลิขสิทธิ์แล้วมันก็จะมาตามล่าคุณค่ะ เออจะทำแบบ mute วิดีโอคุณหรืออะไรเงี้ย เวลาคุณอัปโหลดขึ้นพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ ระวังนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแบบข้อควรระวังไม่มีอะไรมากมายนะ แต่ถ้าเกิดจ่ายก็คุณจำราคาไม่ได้เดี๋ยวขอไปดูอีกทีนะ โอเค สมมุติอยากได้เพลงให้มันแบบ นุ่งนิ้งอ่ะแล้วคุณลอง double click ดิเพราะมา จะมีเพลงให้เลือกเยอะแยะ คุณก็สามารถเลือกธีมของเพลงได้ด้วย ดาวน์โหลดโดยที่คุณก็ search audio ตรงนี้อาจจะเอาแนวแบบร็อกป๊อปอะไรก็แล้วแต่อ่ะเลยเดี๋ยวคุณมาดูเรื่อง อ่ะ เย็นๆดีนะอ่ะคุณก็ลากมาเลยค่ะ ลากลงมาค่ะ ลากจงลากเพลงลงมาตรงนี้ ปั้งลงไปเลยค่ะ อันนี้ง่ายๆก่อน อันนี้เป็นรีวิวยังไม่ได้แบบลงลึกนะ อ่ะคุณอาจจะ copy วางก็ได้นะคะ อ่ะ copy วาง อ่ะนี้พี่พี่พี่กลับไปวิดีโอ พี่กลับไปนะคะ โอเค ก็ก๊อปไปก๊อปไปก๊อปไป แต่เกิดแบบ สิ่งที่แบบอนาจใจก็คือว่า เดี๋ยวเราค่อยมากลับข้างบนก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีแบบอันเนี้ยมันอาจจะเถอะทะวุ่นวาย เราสามารถปรับขนาดของไทม์ไลน์ดาวได้ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมให้เล็กขึ้นลงไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบมันยังไงอะ ง่ายขึ้นในการที่จะแบบ จัดการบริหารจัดการนะคะ Copy วางไปก็ได้นะคะ วางไปเรื่อยจนกว่าคุณจะแบบ จบวิดีโอ สมมติคุณอยากให้เป็น soundtrack ที่แบบโผล่มาตลอดนะ อ่า แต่คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะให้ดูแบบ เคสที่แบบมีปัญหามากมาย อ่า โอเค แต่สังเกตว่าเพลงมันไม่ตรงใช่ไหมก็ตัดเพลงออกเอาตรงที่แบบ เฮ้ยมันตรงเนี้ย คุณก็เลือกที่ตรงนี้นะ แล้วกดเครื่องหมายตัดนี่ scissor ตัดติ้งเข้าไป ตัดสิคะแม่ แม่ไม่ตัดเหรอ แงะ delete ดิอ๋อแม่ตัดสิคะ แงะ เสียใจ ไม่ตัดให้เรา โอเคเอาใหม่ ทำไมไม่ตัดอ่ะ ตัดสิพี่แฮงค่ะ ตันตันละลันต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 ัด อีบ้า อ่ะตัดแล้วค่ะ นี่นะคะ ตัดเรียบร้อย คุณก็ตัดเศษเพลงออกไป delete ไปนะคะ กด delete ตึง delete สิแม่ โอเค เรื่องการตัดต่อวิดีโอนี่ต้องสำคัญที่การ์ดจอนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ อย่างของครูค่อนข้างกากนิดนึงก็จะมีปัญหาบ้างอย่างนี้แหละ แฮงๆนะคะ ช้าๆ นะ แต่จริงๆ Wondershare มันจะไม่หนักมากนะ ถ้าเทียบกับตัวพวกโปรแกรมตัดต่ออื่นๆนะแต่ว่ามันจะแบบถ้าถาม professional ไหมมันก็ยังไม่ระดับแบบฮอลลีวูดอะไรอย่างนั้นหรอก มันก็แบบอย่างที่บอกไง ค่อนข้างจะเหมาะกับพวกแบบ YouTube ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย มันเร็วอะประเด็นก็คืองั้น แล้วมีของสำเร็จรูปเยอะ เดี๋ยวจะให้ดูของสำเร็จรูปที่แบบว้าวนะคะ อ่าสมมติเราชอบเพลงพวกนี้ สังเกตอย่าง อ่าเดี๋ยวครูจะเปิดวิดีโอให้ฟังนะ อ่าครูจะ ดึงเส้นเสียงให้ดู อ่ะ สังเกตว่าเพลง soundtrack ที่เราใส่อะมันรบกวน คำพูดใช่ไหมเสียงพากย์ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำคืองี้ คุณเห็นบาร์เสียงตรงนี้ไหมเส้นเสียง คุณดันลงนิดหนึ่งให้มันเบาๆเป็นแค่แบบนุ่งนิ้งพอ อ่ะคุณจะได้ยินเบาๆ ได้ยินไหมถ้ามันเบาเกินไปก็ดึงขึ้น ปรับเดซิเบล อย่างนี้ก็ได้ เจ๋งป่ะ เจ๋ง ใช่ไหมอ่ะ สิ่งต่อไปคุณนอกจากพวกวิดีโอแล้วก็แบบเรื่องของเสียง สิ่งที่คุณสามารถใส่เข้าไปได้อีกคือกราฟิกเจ้าค่ะนะคะ กลับไปที่ media คุณจะสังเกตคุณมีโลครูมีโลโก้อยู่ตัวนึง สมมุติว่าครูใส่เข้าไปข้างบน แต้งนะคะ ก็จะเป็นภาพที่แบบอยากให้แสดงอยู่เท่าไหร่อ่ะกี่เฟรมกี่เฟรมคุณก็ลากไปได้นะคะ อย่างอันนี้อ่ะสมมุติเริ่มต้น คุณก็เห็นโลโก้โผล่มาเอาไหมอ่ะ พี่คะ อย่าทำหนูเสียหน้าค่ะ <laughs> คอมพิวเตอร์อะไรเนี่ย อย่ามาเพิ่งยุ่งกับฉัน โอ้อะเราก็ขยายหน่อยสิ มองไม่เห็น เงาอ่ะ แล้วก็มาลากใหม่นะคะ ลากใหม่รู้สึกว่าท่านจะมีปัญหาอะไรละ ติ้ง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 นิ่งนิ่งนิ่งอ่ะ ลากกราฟิกลงมานะคะ อ่ะ ลากไปที่หัวนี้ ติ้ง อ่ะมันน้อยไม่พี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 ่กับพี่จุดเริ่มต้นของชีวิตเลย อ๋ออ๋อโทษที โทษที ครูพลาดเอง ครูพลาดเอง เรื่องนี้เป็นความผิดของครูเอง เอาใหม่ค่ะ delete ครูเบอร์ อ่ะ ลด ลดไซส์ของตัวนี้หน่อย มันจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ ก็ลากมาตัวที่แบบตรงเนี้ย สุด เออ เอาไว้ให้ให้สุดตรงนี้เลยนะคะ จะได้เริ่มที่เฟรมแรกอะไรเงี้ย มันน่าจะแสดงผลนะ แสดงผลสิลูก
สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเม่า
กราฟิกไม่มา ทำไมไม่มา
Rocket ทีวีช่องสำหรับคนละทำ
รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาใช่ไหม
และท่านที่สนใจในส่วนนี้
อะไรเงี้ย มันใหญ่ใช่ไหม บางทีเราก็แบบไม่ชอบใช่ไหม เราก็สามารถแบบลากแล้วก็ปรับไซส์ได้เลยค่ะ อยากให้มันอยู่มุมหนึ่งสมมตินะ คุณอยากให้มันแสดงที่มุม corner นี้ คุณก็ลากไปดิ ลากให้มันยาวขึ้นก็ได้นะ ให้มันแสดงผลตอนจบวิดีโอเลยก็ได้สมมตินะ
เอ็กซ์ อาร์ พี แอล นะครับ
ว่าไปเจ๋งป่ะ
วันนี้
อ่า โอเค ไอ้นี่ก็เรื่องพื้นๆแหละ เออ ไอ้นี่ทุกโปรแกรมตัดต่อก็มีหมดใช่ไหม แต่ไอ้ที่มันแบบเจ๋งอ่ะ อันนี้ชอบ อ่ะ เสียงเพลงอย่างที่บอกมีแบบเสียงเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์ที่เราสามารถใช้ได้ถ้าเราจ่ายตังค์นะ ขอย้ำ ขอย้ำระวังด้วยตรงนี้นะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็น title ค่ะ title เป็นลักษณะเหมือนแบบเปิดอะ เปิด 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 หน้าเปิด ถ้าเกิดแบบบางทีเราอยากได้แบบหน้าเปิดอะ เป็นแบบ title ขึ้นมาสวยๆนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เราก็แบบดู มันก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายอะ คุณอาจจะ search theme ดูก็ได้ เช่น อ่า search ไปครูจะใช้แบบชอบ Marvel อะ เป็นคนชอบ Marvel อ่ะ มาดูซิมีไหมธีมอะไร Marvel Marvel บ้าง ว้าว cool ไหนพี่ ไหนขอลองดูซูเปอร์ฮีโร่เลยค่ะ อ่ะ คราวนี้เราอยากได้ธีมแบบอย่างเงี้ย เท่ๆขึ้นมา บูม โอ้โห เจ๋งใช่ไหม เริ่มต้นวิดีโอ ซึ่งมันไม่เข้ากันเลย คุณลากมาข้างหน้าวิดีโอนี้ก็ได้ หรือคุณจะแบบ อืม อ่ะ ลองดู แล้วคุณกด space bar นะคะ space bar เป็นการแบบว่าหน้า preview ตรงนี้ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้า preview ของพวกวิดีโอของคุณทั้งหมด คุณก็ดูตรงเนี้ย กด space bar หรือกดเครื่องหมายตัว play ก็ได้ เพื่อจะดูว่าโอเคละ อ่า วิดีโอเราเป็นไงบ้าง เลื่อนไหลเป็นไงบ้าง อ่า นี่ซูเปอร์ฮีโร่มาค่ะ เป็นไงบ้าง มา ดูเวลาซิมันช้าไปไหม มันเป็นยังไงบ้าง อ่า เต้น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  ลากมาอย่าง พี่ลากมายังอ๋อพี่ยังไม่ได้ลากมา พี่ก็ลากมาแค่นี้เอง อ่า แค่เนี้ยให้มันต่อกัน ถ้าเกิดแบบอยากให้ยาวขึ้นพี่ก็แบบสามารถที่จะแบบลากเขาให้ยาวขึ้นก็ได้นะ เออ จะได้เห็น อย่างเงี้ย อะไรอย่างนั้นน่ะ ทำนองนั้น ก็ลากไป ไม่ต้องคิดมากหรอกชีวิตมันก็เดี๋ยวก็ตายแล้ว ตึง delete ไปอะไรเกินก็ delete ไปนะคะ อะไรไม่ไม่ไม่สบอารมณ์ก็ delete ไปค่ะ บางทีมันก็เกิดขึ้นได้ เอากดไปสิ อ่ะ นี่มันแบบแหก แล้วก็ลากกลับไปค่ะ กลับสิคะคุณ โกรธแล้วนะ โอเค ประมาณเนี้ย เออ ขอไปก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ คอมช้าหน่อยนะ อ่ะ ตอนนี้มีอะไร นี่ ให้ดู
สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเม่า
อ่ะพี่
Rocketeer
การ์ตูนของเราเป็นไง อ่า โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเม่า Rocketeer
อ๋อเข้าใจละ วิดีโอมันแบบ วิดีโอมันทับกัน
ช่องสำหรับพลพรรค เอ็กซ์ อาร์ พี Army และ ท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ เอ็กซ์ อาร์ พี Army ครับ
พี่อย่าเพิ่ง เอ็กซ์ อาร์ พี นิเวศพี่ คอมแม่งช้า น่าเบื่อเนอะ เวลาคอมช้านะเบื่อเบื่อ อันสมมติเราลบวิดีโอไปก่อน เราขี้เกียจนะ กลับไปที่ media นะคะ แล้วค่อยแบบ โอเค test กันนิดหน่อย เรามา test กันดีกว่าว่าโอเคละ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการปะอ่ะ เรากลับไปที่ media ที่ดีนะคะ media มีอะไร มีวิดีโอนะคะ วิดีโอ
สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเม่า Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค
วักกะเทีย
เอ็กซ์ อาร์ พี Army
ก็ลากลงมาที่ ที แอล เดียวกันก็ได้ จริงๆจะแยกกันก็ได้นะคะ ตัว title ก็จะอยู่อีก layer หนึ่งก็ได้นะคะ มันไม่ความจำเป็นต้องอะไร แต่ว่า what the hell what the hell โอเค เราก็ลากไปวิดีโอให้มันติดกันก็ได้อย่างนี้ อ่ะ เรามาดูกันดิ ปกติยัง พี่พี่ทางล่างน่ะอย่าแบบ อย่ากวนตีน เอ้ย ขอโทษค่ะ พูดจาไม่สุภาพ อย่ากวนประสาทดิฉันนะคะ อ่ะ สมมติกูขอแบบโง่ๆไปก่อน
สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่าน
เอ้าทำไมมันยังมีอย่างนี้ น่ะ มาละ คราวนี้ถ้าเกิดเวลา title มันมา โอเค เราต้องเรียงใหม่หน่อยนะ คุยเรียงไม่ดี คุณสามารถที่จะแบบว่า stop นะคะ แล้วก็ double click แล้วก็สามารถจะเปลี่ยนคำพูดตรงนี้ได้เลยเจ้าค่ะ double click ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เปลี่ยนช่องคำพูด สมมุติคุณจะเอาอะไรเดี๋ยว เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี สมมุตินะ Army Army อ่า สมมุติ pack อ่า อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่กดโอเค ปรับไซส์ได้เลยค่ะ ตามชอบใจ หรือคุณจะใส่เลขอย่างนี้ก็ได้ จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไร พันเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ blue screen ก็สามารถทำได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปเรื่อยๆค่ะ รอมัน หวานเย็นเหลือเกินวิดีโอ รอไป ดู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 โลโก้อยู่บนนั้นใช่ไหมคะ ตอนนี้มีองค์ประกอบกี่อัน มีหนึ่งภาพโลโก้ สอง มี title ที่เอามาจากฟรีใช่ไหมคะ มีเพลงที่ไปเอามา แล้วก็มีตัววิดีโอที่เราถ่ายมาจาก Bandicam นะคะ แล้วถึงจะมาเข้าตรงนี้ แต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่ง มันจะมีปัญหาตอนเปลี่ยนฉากนิดหนึ่ง นะคือตอนเวลาเปลี่ยนฉากเขาเรียก transition นะคะ transition บางทีไม่ลื่นสังเกตไหมบางทีมันจะเป็นลักษณะภาพที่ค่อยๆแบบวืดแบบ ดำมาแล้วค่อยขาวอ่ะอ่าสมมติเราทำไงกับลักษณะภาพอย่างนั้น แล้วก็ไป transition คือการเปลี่ยนฉากนะ มีให้เลือกเยอะมากค่ะเจ้าค่ะ มีเป็นร้อยเลยค่ะ จะเอาแบบฟรุ้งฟริ้งระดับไหนนะคะ แต่ส่วนมากเราใช้ fade ค่ะ ใช่ไหมนี่แบบมาตรฐาน แล้วก็ใส่ fade ค่ะ เราก็เลือกหา fade fade คืออันนี้ แล้วก็ลากไประหว่างแบบตัววิดีโอที่เราต้องการสร้าง fade นะคะ fade in fade out fade ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย อืมเท่านั้นเอง มันก็จะทำให้แบบ เวลาที่แบบ ขึ้น title มันจะ smooth ขึ้น เอา fade พี่มาสิ โอเค ถ้าเกิดมองไม่เห็นก็ เราก็ ขยายตัวนี้หน่อยที่ดูซิว่า fade มันอยู่เปล่า ใช่ไหมอืม น่าจะอยู่นะ อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ มีบล็อกเล็กๆ fade อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังพี่ พี่ พี่ช่วยแบบ อ๋อ พี่มาแล้ว พี่อยู่ด้านนี้ พอดีวิดีโอหน้าฉันอยู่แบบ กันนะคะ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วก็คือได้วิดีโอแปลกๆมาหนึ่งอันนะคะ ก็จะมี title บุ้งบังบุ้งบัง อีกอันหนึ่งที่มันมากก็คือสิ่งที่เรียกว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะเป็นแบบมา เหมือนอินสตาแกรมอะนึกออกปะเออ มีสีอะไรครูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนตัวนะ มันดูบ้าๆบอๆไงแต่ว่าถ้าบางคนเขาอาจจะชอบก็ได้ ก็แล้วแต่มีเยอะแยะก็โหลดนะ element เนี่ยมัน เช่นแบบต้องการใส่ไฟใส่อะไรตัวอักษรใส่อะไรเงี้ย อ่ะเคยเห็นมา อ่า Doctor Strange มาเลยไหนๆสไปเดอร์แมนเข้าแล้ว เราลากไปเลยค่ะ จะเอาเข้าไปตรงไหนคะ <laughs> ของวิดีโอ มันก็จะเข้าไปค่ะ คุณก็จะสังเกตนะคะว่าเดี๋ยวสักพักมันจะไฟมันจะขึ้นค่ะ
สมมติ บี ที ซี ขึ้นใช่ไหม แต่ว่า
ไฟ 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 รอแป๊บนึง
อัตราเสี่ยงมากกว่า
ช้า
คุณอาจ
อย่าทำให้ฉันแบบ
คนซื้อ บี เอส ซี มากกว่า
คอมพิวเตอร์ช้าจริงๆควรจะเปลี่ยนได้ละ ดิ้ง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 อ่ะ มาสิคะ กรุณานะคะ อ่า เห็นไหมคะ แต่สังเกตอย่างหนึ่ง มันเหมือนมันแทรกวิดีโอแล้วตัดเลยใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ layer เดียวกัน คุณสามารถแบบ อ่ะ ถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้นะ ตัววิดีโอจะหายไปใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ไอ้ตัวนี้มันซ้อนขึ้นไป คุณก็ลากขึ้นไปข้างบนดิ ใช่ไหม มันก็จะโผล่มาในแบบซ้อนกันโดยที่ไม่แบบไปรบกวนกัน อยู่ด้านบน ก็เหมือน Photoshop ง่ายไหมคะ ง่ายสุดๆนะคะ นี่คือพื้นฐานการตัดต่อแบบ baby ที่คุณสามารถทำได้ภายในแบบ ห้านาทีเจ็ดนะคะ เป็นโปรแกรมที่ง่ายนะคะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครูว่ามันง่ายดี อ่า มาสิจ๊ะ เมียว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  มีเยอะ Retro Green Background นะคะ วิ่งว่างวิ่งว่าง รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ครูแค่แบบทำแบบวิดีโอกากๆให้คุณดูนะ แล้วครูจะครูจะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ ในกรณีขออภัยในความแบบ เร่งรีบทำอะไรแบบบ้านๆ ครูมันไม่ดีเลย
ฝรั่งด้วย ที่บอกกราฟพวกนี้เราใช้
นี่เห็นไหมมา
ประเทศ
แล้วค่ะ
ในประเทศต่างประเทศเพราะว่า
Multiverse นะคะจักรวาลคู่ขนานนะคะ
เราจะมามองแค่
Doctor Strange เป็นตัวละครตัวหลักที่ครูชอบมาก
อะไรบ้านเราไม่ได้
ใน Marvel นะคะหล่อค่ะ
ไม่ได้เล่น
โอเค จบแล้ว คุณก็สามารถแบบลากเข้าลากออกเอาเอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะคะ Split Screen ถ้าเกิดอยากได้หนังแบบ
หลายบางคน
หกสิบ อะไรแบบนี้บางทีเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็จะแบบตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็หยอดวิดีโอไปตามนั้น แต่ว่ามันค่อนข้างจะแปลกๆเลยนะกูไม่ค่อยชอบ โอเค คราวนี้ต่อไปถ้าเกิดเสร็จแล้วก็ export สิจ้ารออะไรนะ กด export ใช่ไหม คราวนี้เราก็ตั้งชื่อไฟล์ไป แล้วก็ตั้งที่ที่เราจะเซฟถูกไหมอีกอันหนึ่ง resolution ถ้าเกิดเป็น YouTube ใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่ม resolution นิดนึงก็เป็นร้อยเก้าสิบ เอ่อยี่สิบเออไม่โทษทีพันเก้าสิบเอ้ยพันเก้าร้อย sorry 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 เอ่อ พันเก้าสิบยี่สิบคูณพันแปดสิบตรงนี้ อ่า โอเค เรื่อง stereo type sample rate เสียงโอเค setting ดีแล้ว กดโอเคไปนะคะ คราวนี้มันก็จะแบบเหมาะกับ เอ่อ อะไรล่ะ พวก iPhone และอื่นๆ ใช่ไหมคะ ก็มันก็มีเลือกหลายอย่างในนี้คุณสามารถเลือกได้ โอเค แล้วคุณก็กด export เจ้าค่ะ เสร็จแล้วก็แค่นี้ก็รอ ก็เอาไปอัพโหลด YouTube ไป พี่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบ จบแล้วเนาะก็ขอให้ enjoy วิดีโอไม่มากก็น้อยขอ หวังว่าวิดีโอนี้จะให้ประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยก็ถามมาได้นะคะ ตอบช้าตอบเร็วก็จะพยายามตอบก็แล้วกัน ที่ที่โอเค Happy New Year ขอให้ปีนี้เป็นปีที่สนุกสนานของการเรียนรู้ของพวกเรา หวังว่าเราจะคงจะกลับไปแคมปัสได้เร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Good night. แอะ